มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับดงพญาไฟ หรือดงพญาเย็นนี่ว่า ในสมัยหนึ่งขุนบรมราชาเพิ่นได้สร้างเมืองขวงทบุรีขึ้น และก็ได้ประกาศห้ามการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในมื้อวันพระ จั่งเฮ็ดให้ประชาชนพลเมืองอยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอด ต่อมาเจ้าผู้ครองนครเมืองขวงทบุรีองค์หนึ่ง บ่ตั้งตนอยู่ในทศพิธราชธรรม มักไปรุกรานผู้อื่น และก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่ว่าสิเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำอยู่เป็นนิจ เมื่อพญาแถนหรือว่าเทวดาเทิงฟ้าได้ฮู้และก็ได้ทราบเรื่อง ก็ส่งงูร้ายลงมาเฮ็ดอันตรายให้ผู้คนพลเมือง รวมถึงเจ้าเมืองผู้ครองนคร เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ล้มเสียหายตายเสียจากกันไปหมด เหลือตั้งแต่ราชธิดาองค์เดียว